สวัสดีจากช่องแม่ชุชอบชวนค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆถอนวัชพืชค่ะ บริเวณนอก wall garden ของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเอ็กคนิเชียซึ่งเราปลูกไว้แต่ก่อนหน้านี้คือหญ้าถมค่ะ มองไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ถอนหญ้าออกแล้ว ก็จะมองเห็นต้นดอกไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ บางส่วนก็จะเราไม่รู้จักชื่อนะคะ ที่เลื้อยๆเขียวๆนี่ก็ไม่รู้จักชื่อ แต่เป็นพืชชนิดคลุมหน้าดินค่ะ เป็นพืชไว้ปลูกคลุมหน้าดินนะคะต้นเตี้ยเรียกับดินคลุมไปเลยเลื้อยไปเลยค่ะ ทางนี้ก็จะมีดอกไม้อีกหลายอย่างที่เราไม่รู้จักชื่อนะคะ เขียวๆนี่ก็คือคอสเมีย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเดซี่นะคะ แล้วก็จะมี เดลิลลี่ก็จะมีคอสเมียหลายสีนะคะ น้องขมเหมาแวะมาให้กำลังใจค่ะ วันนี้ร้อนมากๆลิ้นห้อยเลยค่ะ น้องขมเหมา ไม่ได้ไปไกลนะคะ อยู่เล่นแถวแถวนี้เราทำงาน เนี่ยค่ะทำเสร็จแล้วก็หน้าตาโอเคอยู่ ทีแรกก็รกจนมองไม่เห็นเลยค่ะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ รกมากตั้งแต่ปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีเวลามาทำนี่แหละค่ะ อันนี้คือเดลิลลี่นะคะกำลังจะออกดอก ดอกจะเป็นสีส้มนะคะ ดอกสวยมากๆเลยค่ะ คล้ายๆกล้วยไม้เลยค่ะ พวกนี้ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นสีแดงก็คอสเมีย คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ